ครับว่าไงครับอาจารย์ของมิเกลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คิดถึงจังเลย
คิดถึงเลยครับผมชื่อเซราโน่ครับ
พี่
อ๋ออ๋อเป็นไรเนี่ย
เต็มบก
ฮัลโหลครับโอเคครับโอเคแป๊บนึง สองแสนใช่ไหม
พี่
หมึกแน่
เป็นเชี่ยอะไรเชี่ยพระจันทร์ของมิเกล
เดี๋ยวกำลังจะตาย อาหารหนูบักอีกแล้วอ่ะ
มีธุระเหรอวันนี้มีธุระเหรอธุระไปไหนอ่ะ
สองทุ่มไป community Thailand roleplay สี่ทุ่ม ไป
อ่ะ
ประเทศโอเย
ชุบก็เดี๋ยวไปตมนะ
ของงานเยอะเนี่ยงานรับตัวเนี่ยนี่เอาดาราเข้าแก๊งมาครับเนี่ย
ไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีเงินเดือนไม่มี
มีก็มีก็ไปเลี้ยงตัวเล็กหมดอ่ะดูแล้ว
เปล่าไปเกาะเขากินมันก่อน แหลมเจริญเขาพาไปกินเขาก็ออกตังค์ให้อร่อยมาก
แต่จะได้อร่อยจริงแต่ถ้าเกิดกิน มันกินกับคนของใจเนาะมันก็จะอร่อยแบบ คูณไปอีกอ่ะถูกปะล่ะ
ยิ่งเขาเป็นคนเลี้ยงยิ่งอร่อย
คุยไอ้เหี้ย
สรุปพรุ่งนี้ไม่ต้องมาเล่นแล้วใช่ไหม
มาดิเฮ้ย
เอา
พรุ่งนี้วัน story
ก็มันออกแก๊งไม่ได้มือมันออกแก๊ง
ให้นี่ไง
ไม่ได้ เอา ได้ครับ
พอแก๊งเสร็จนี้จากกระต่ายเป็นหมีต่อปะครับเนี่ย
คุณคุณสภารู้จักเขาไหมครับเนี่ย
ใช่ครับเป็นหมี
โนรินนะครับโนรินอะโนรินมารินมาครับคุณหมอคุณหมอโนรินนะครับ
แม่อย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะครับขออนุญาตได้ไหม
ครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าเป็นพี่นอรินหนูให้เข้าตั้งแต่แรกแล้วไม่ต้อง
มีมีมีใจเย็นมีใจเย็นมี
โนรินมารินมาเนี่ยพระจันทร์ของมิเกลเนี่ย
ใจเย็นครับ
เจ้าขาเนี่ย
ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่หรอ
อ๋อไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ
อันนี้เป็นหมอเถื่อนครับตอนนี้หมอเถื่อน
เอา
ครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
หนูก็เป็นพยาบาลเหมือนกัน
โอ้ชิต
เออหัวชี้
หายเดี๋ยวหัวแตก <laughs> เดี๋ยวหัวแตก เหี้ยใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่ไอ้หมูมึงขับคันนั้นกลับเลย
โอ้รถกู
แล้วใครขับ จี ที โอ กลับอ่ะ
แล้วเอารถคันนั้นกลับมา จี ที โอ อ่ะ
โบสู้เว้ย เนี่ยคนละ feel กันเลยอ่ะเหมือนแบบเมื่อกี้ขับ เมื่อกี้เหมือนขับตุกๆมาแล้วตอนนี้มาขับซุปเปอร์คาร์
เย็ดเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ขับไปนี่เบนซ์อะไปลองฝึกไปเลย
ฝึก
ขับง่ายกว่าแลมโบอีก
ใช่เหรอ
ใช่
ว่าแลมโบขับง่ายสุดแล้วเนี่ย
เออเบนซ์ขับง่ายกว่านี้เบนซ์อย่างบ้า โนลิน จี ทู ไปเปลี่ยนสูตรก่อนเอาช็อต TikTok ก่อนเร็ว ปะวงวงวงปะวงวง
ปะวงวงปะวงวงสลัมมังกงตรงตรงอะไรอ่ะ
ตอนนั้นจำได้ไหมว่าโนลินก็เป็นคนขับนะตอนที่แบบพาพาไปเข้าแก๊งอะ แต่นั้นเป็นวิชั่นไงแต่สุดท้าย ก็เป็นพรมแดงเหมือนกัน
เออสุดท้ายแก๊งแตก
เว้ยเฮียก็นี่ไงก็ยังอยู่นี่ไง
แก๊งแตกไอ้มือแก๊งแตกไอ้มือแก๊งแตก
ไอ้คุย
ไม่เป็นไรนะเว้ยหมึกเพราะกูก็แก๊งแตกเหมือนมึง
<laughs>
อย่าโดนปรับร้อยล้านด้วยซาเวีย
โอ้ยไม่จะมาอยู่ด้วยกันจริงๆจังๆสักทีวะ
ก็อยู่ด้วยนี่กูไป หาตังค์เปลี่ยนค่าชุดแบบ
ไปเปลี่ยนชุดมีมีตังค์
แป๊บหนึ่งกดตังค์แป๊บ
มีตังค์เฮ้ย
กูจะกดตังค์ อีเฮียนี่
ก็กดสิ
<laughs>
ไปโดด
เอาเลยครับเอาเลย เออ
อ๋อนี่คือวิธีกดตังค์เหรอ
กดตังค์ กดตังค์
กดเป็นไหมเนี่ย เอื้อ อ่าโอเควิธีกดตังค์
มันต้องหาตังค์เปลี่ยนชุดไงน้อง โอ้ สวยสวยได้กำไรพันสามเองดิ
เอ้ยถ้าทำอะไรเสร็จแล้วไอ้ดอกเที่ยงคืนก็ได้นะมันจะมีไอ้ดอกห้าทุ่มครึ่งกับเที่ยงคืน
เออเดี๋ยวครับเข้ามาไปทำงานก่อน
นะครับว่าง
ปะวงวงนะปะวงวงมันต้องร้านไหนวะ
ไปนี่ไงนี่ไงไปร้านดูก็ได้ถ้าตรงนี้คนเยอะ เออวันนี้มีช้อมด้วยมีช้อมด้วยถึงตีหนึ่ง
มีซ้อมถึงตีหนึ่งหรอไม่เอาเอาร้านเดิมกูจะเอาร้านเดิมมึงเป็นไร
ข้างหลังไง ข้างหลังไง
มึงจะเอากูจะเอาร้านเดิมแล้วมึงเป็นอะไรหืม
ครับ
ประมูลไม่เห็นแรงเลย
เขาไปขับ จี ที โอ ดิอย่าเลี้ยวอย่างควายเลยเหี้ยตอนนี้
ไอ้เหี้ยรถหรือบอกฝรั่งไม่รู้แม่งติด
<laughs>
ติดแล้วเหมือนมีคนดึงหลังอะ
ไอ้เหี้ยรถกูโคตรเซ็งกับรถแม่งเลยอ่ะ
แล้วมึงเอาไปแลกมาทำไมอะ
แม่ทีแรกมันไม่ได้กากนี่อยู่ดีมันก็กากเฉยเลยเราตีกันรู้ตัวไหมนี่
รู้จักมึงแน่ไหมครับอันนี้
เพิ่งรู้ครับเพิ่งรู้เพิ่งรู้
อ่ะเนี่ยมึงเอาอีกแล้ว เขาอุตส่าห์ไม่พูดกันละ อันนี้รู้จักโนรินมารินมาไหมพระจันทร์ของมิเกลคุณหมอโนรินเนี่ยเรารู้จักไหมเอาอันนี้แบบเราคุยกัน โอ ซี ได้ รู้จักไหม
รู้จักครับรู้จัก
อ่า
เย้ยทำไมรู้จักกันหมด
เนี่ยอันนี้คือเดี๋ยวถ้าเกิดพูดนี้ถ้าสมมติสมมตินะนี่แค่สมมตินะถ้าสมมติวิวแพ้ไฟใช่ไหม
เหี้ย
วิวอยากนั่งกับคุณหมอโนรินไหม
นั่งครับนั่งนั่งนั่ง
เออเนี่ยพระจันทร์ของมิเกลเนี่ยโอ้ย ยอดนี่ผมไปแบบ import จากซาเวียมาเลยนะ ธนาคารเออว่ะเอ้ยธนาคารไอโน เร็ว เอ็ดเฮ้ยขอถ่ายรูปก่อนเอ้ยเอาไปไปได้กันไปไปได้กันใหม่ไปได้กันใหม่ฮัลโหลวิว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 ชาวติ้งทำทำเพลงเป่างงหน่อยได้ไหมวิว
มึงจะให้เขาทำทำไมล่ะมึงก็ทำเองสิ
เออเชื่อดิจากเขาได้ไหมวิวขอขอได้ไหม
ทำอะไรนะพี่
เพลงอะปะวงวงอะ
เอาไม่เป็นพี่หน่อย
ปะวงวงวงปะวงวงเนี่ยพูดอย่างเงี้ยสามรอบได้ไหมเดี๋ยวให้โนรินเดินได้ไหมได้ไหม
พี่พี่ดีกว่าพี่ทำดีกว่า
เอาวิวอะวิวทำได้ไหมเอาช่วยกันเราแบบประสานเสียงกันได้ไหม ได้ไหม
ครับได้ได้
อ่าหนึ่งสองสาม ปะวงเอาเอาเอาเอ็งพูดดิเดี๋ยวมันไม่พร้อมกัน เอาเร็วหนึ่งสองสาม